สวัสดีครับนะฮะพบกับผมเซียเบิร์นนะฮะจากบริษัท Thorauto นะครับลูกค้ารถมือสองคัดเกรดนะครับผมนะวันนี้ผมมีรถกระบะนะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับมานำเสนอลูกค้าเป็น Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว MID Double Cab Prerunner ลูกค้าปี 2021 เลยและที่สำคัญนะครับเกียร์ manual ด้วยนะ ราคาโคตรดีลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นตัวรถสีขาวมาแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกค้าพร้อมไฟ daytime และไฟตัดหมอกมาให้ครบๆเลยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วยเส้นตรงนี้เป็นสีเทาเข้มแบบนี้ลูกค้าหรือว่าเขาเรียกกันหน้าหมูป่านั่นเองนะครับลูกค้าล้อแม็กนะครับปัดหน้าดำสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า มาให้ครบๆเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมาให้ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์ Hilux อยู่ครบนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมมันด้านข้างมีให้ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับด้านในนะครับได้เบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวสวยๆเลยลูกค้านะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยลูกค้า ไม่เคยแกะไม่เคยไขเลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด A นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับเรามีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านนะครับทั่วประเทศเลยนะครับนะต่อให้ลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนนะครับเรามีบริการส่งรถให้ลูกค้านะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าทุกท่านเช่นกันเลยนะครับเป็นอาร์คสวยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดแน่นอนนะฮะด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายแบบหลอดไส้นะลูกค้านะสติ๊กเกอร์โตต้าอยู่ครบนะครับผมนะ Hilux Revo อยู่ครบนะครับบันไดด้านหลังมีให้นะครับไฟเบรกที่3มีให้นะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวด้วยลูกค้านะครับมือเปิด cab ด้านหลังนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับ built-in จากโรงงานเลยนะครับตัวแม็ก liner นะครับมีร่องรอยตามการใช้งานตามปกติลูกค้า แต่ว่าไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักเลยนะครับนะตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะลูกค้า คมๆนะครับสวยๆจากโรงงานเลยนะครับนะตัวร่องนะครับแทบไม่มีรอยการใช้งานหนักมาเลยนะครับนะใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยรับรองว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้านะสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะช่วงล่างนะครับสวยๆนะครับจากโรงงานมาให้ลูกค้าครบๆเลยนะครับใครที่หาอยู่นะกระบะ4ประตูนะครับเกียร์ manual ยกสูงไม่ควรพลาดเลยนะครับด้านในนะครับนะเบาะผ้าสีดำสภาพสวยๆนะครับโครงสร้างเกรด A ลูกค้านะครับ ใครหาอยู่นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับจัดไฟแนนซ์กับเรานะครับ ตอนนี้นะครับเป็นนโยบายของไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องตรวจรถนะครับให้ลูกค้าทุกคันเลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction ลูกค้าซ้ายขวามาให้ครบคันนี้เลขมาอยู่เพียงแค่ 110,000 โลนะครับมาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับผมนะแล้วก็มาพร้อมแอร์อนาล็อกนะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับมาพร้อมโหมดขับขี่นะครับถึง 2 โหมดแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะเรามีนะครับ warranty หลังการขายให้ลูกค้าถึง 1 ปี 10,000 โลในส่วนของเครื่องเกียร์นะครับนะและนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100%ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันเลยลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม มาในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะลูกค้านะคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับหรือ 2,400 ซีซีนะครับของโตโยต้านะครับที่ใช้ในเครื่องยนต์ Toyota Revo Toyota Fortuner และ Toyota Innova นะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับนะฝากระโปรงด้านบนนะครับลูกค้าไม่มีตัวแกะไม่มีรอยไขของหัวน็อตนะครับด้านล่างก็เช่นกันปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับตัวน็อตต่างๆนะคานด้านหน้าสวยๆแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะฝากระโปรงด้านบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขของหัวน็อตเช่นกันนะครับมอกนะครับ อยู่ครบนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวกล่องฟิวส์นะลูกค้าไม่มีรอยการขีดข่วนนะครับแบตเตอรี่ลูกใหญ่เลยนะครับคันนี้แบตเตอรี่นะครับตอนปี 68 ตอนมกราเท่านั้นเองนะครับใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมนะในส่วนของตัว ABS นะลูกค้านะตัวสายไฟนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับกรองอากาศด้านบนนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะครับนะพัดลมด้านหน้านะลูกค้าดูได้เลยนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับสติ๊กเกอร์ QR code อยู่ครบนะครับนะแผ่นกันความร้อนด้านบนมีให้นะลูกค้าสติ๊กเกอร์ด้านบนอยู่ครบๆเลยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของนะครับรถกระบะ Toyota Revo นะครับ 2.4 ตัว MID นะครับผม Prerunner double cab นะครับยกสูงเกียร์ manual 6 speed นะครับปี 2021 เลยนะครับมากับราคาค่าตัวเป็นแค่ 599,000 บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตลอดอายุสัญญาเลยและที่สำคัญนะครับเรามี warranty หลังการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง 1 ปี 10,000 โลนะครับนะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งมอบทุกคันนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ 100% นะครับก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าถึงมือทุกท่านเลยนะครับและสำหรับใครมาจากคลิปนี้นะครับเรามีของแถมสุดพิเศษให้นะครับไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut นะครับหรือกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับที่เป็นกล้องถอยในตัวไปให้ลูกค้าด้วยนะครับสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับนะสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพวกเรานะครับเซลล์ที่บริษัท Thorauto ที่ช่องทางที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซลเบิร์ตต้องลาไปก่อนนะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ครับของตัวคลิปนะครับให้ไปขึ้นบ้านแดงของลูกค้าท่านอื่นด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์ตต้องลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ